พวกเราเองนี่ก็ดูดีไม่เบาเลยนี่
นายเองก็ดูไม่เลว
อืม ยังไม่ตรง
ตรงแล้วเว้ย
เก็บอาการหน่อยที่รัก อย่าอย่าหัวเราะเชียวนะชาลี
แหมแหมพ่อฮัสเคอร์ของเรานี่ก็แต่งตัวน่ารักไม่เบาเลยนี่
มีของดีก็ต้องโชว์นะที่รัก
เฮ้ยของดีอะไรอ่ะ
ทำไมถึงหน้าแดงล่ะ
ให้ตายเถอะพวกเธอใส่พวกนี้เดินได้ไงเนี่ย
อาเลิฟนี่จะต้องฉีกยิ้มไปนะจ๊ะที่รัก
ยิ้มอยู่ไหมถ้าฉันเอาเท้ายัดตูดแก
เอออันนมนายจะหายใจในเสื้อตัวนี้ยังไงเนี่ย
ฉันว่าคงไม่มีใครหายใจได้แน่
อุ๊ยตายแค่เปิดพัดลมกันนะ
โอ้ย
ๆก็ดีกว่าที่เคยใส่มานะนะ
ฮัสกี้จ๋าหมวกนี่ทำก้นฉันใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยกูจะบ้าตาย
ขี้โกง
ก็ไม่เห็นจะโกงอะไรเลยนี่นะ
ก็น่ารักดีแต่ก็อย่าได้ใจเกินไปนะ
ไอ้เจ้าอัปลักษณ์
ไหนแค่ไปสุดหล่อตัวไหนของแม่เก๋ๆไง จงเรียกฉันว่าพระราชินี
แหมแหมน้องฮัสกี้เด็กดีอยากเลยเดินเล่นไหมจ๊ะ
<laughs> นายขำมากเลยแล้วเนี่ย
ฉันจะฆ่าพวกแก
อะไรยะแต่เท่าไม่เคยเห็นเสื้อผ้าแบบเป็นสไตล์ไง
คุณผู้หญิงฉันขอยืนยันว่านี่ไม่นับเป็นสไตล์นะและมันก็ไม่น่าใช่เสื้อผ้าด้วย